นี่เริ่มตั้งขบวนแล้วครับ
ตรงนี้เลยครับเริ่มตรงนี้เลย คู่แรกคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่คู่ที่ห้าให้มันเป็นตัว
ตั้งขบวนแล้วนะครับ นี่ไง
L ก็ได้มีกี่คู่ ห้าคู่โอเคอ่ะคู่สุดท้ายอยู่ตรงไหน
พี่วสันต์อยู่ข้างหน้านั่นไง
คู่สุดท้ายตรงเส้นนี้เลยก็ได้ลูก โอ้คุณแม่ โอ้อันนี้เป็นเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวอ๋อไม่ใช่คุณแม่อ๋อเพื่อนเจ้าสาวครับ โอเค อันนี้อันนี้เฉียงมาลูกเฉียงเฉียงมาใช่ตรงนี้ตรงนี้ครับคู่แรกตรงนี้ โอเคของหนูยืนของหนูเชียร์นี่สวยมากออกมาหนึ่งลูกลูก มาเล่นครับเธอมาลูกขยับมาที่ตรงนี้โอเคพออ่า
อันนี้ก็เริ่มตั้งขบวนให้ที่จะเข้างานแล้วนะครับ
เออผมก็บอกนะครับผมไม่ครับ
อันนี้ก็ ก็มี
ไม่ต้องเอากล้องเดียวไป
มีแหวนแหวนเพชร อันนี้ก็มานภู ภูดอกไม้ อันนี้แหวนแต่งงานนะแหวนแต่งงาน อันนี้อะไรไม่ทราบขอเปิดดูหน่อยได้ไหม
เอ้ย
โอ้ อันนี้พานใหญ่นะเนี่ยพานนี้พานสำคัญเลยนะครับ
ปิดไว้
พานสำคัญเลยต้องปิดดีๆหน่อยแล้ว อันนี้อันนี้ผ่านไปเลยอันนี้อันนี้ผ่านไปเลยอ๋อผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้
ขนม
ขนมมาครับขนมทองหยิบทองหยอดนะครับของหวาน วันนี้แวะหน่อยก็ได้ครับอย่าจะเสียใจนะครับโอ้ ทองหยิบทองหยอดนะครับทองหยิบทองหยอด ตอนนี้พานดอกไม้ครับพานดอกไม้นี่ต้นต้นกล้วยต้นกล้วย ต้นกล้วยครับต้นกล้วยต้นกล้วยก็หนักไหมหนักไหม
ไม่หนักค่ะ
ไม่หนักไม่หนัก
เขาไม่รู้
อันนี้หน่วยเครื่องเสียงครับหน่วยเครื่องเสียง นี่หน่วยเครื่องเสียงใช่ป่ะ
แบกมาเลย ไข่มุก เอาไปข้างหน้าเลยเปล่า
เฮ้ยของเราอะภาคม้าให้ไปแล้วอะ ให้ไปแล้วนี่
ใครเอาไปอะไร
เฮ้ยใช่เปล่า
นี่เพลงรถบัมป่ะเนี่ย
เพลงพินเพลงพิน
เอาเพลงพินเหรอ เจ้าบ่าวบอก